ข้าว GAP ปีการผลิต 2563/64 จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่มีเนื้อที่ปลูกข้าวมากที่สุดในประเทศไทย โดยเนื้อที่เพาะปลูกกว่า 4 ล้านไร่ ผลิตข้าวได้ไม่ต่ำกว่า 1.2 ถึง 1.3 ล้านตัน จากโครงการเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตรข้าวอินทรีย์ และข้าว GAP ครบวงจร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด เกษตรจังหวัด และพาณิชย์จังหวัด จาก 6 จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสาน ซึ่งเป็นแหล่งข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพ ได้แก่ จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ อำนาจเจริญ ยโสธร และจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมโยงตลาดรองรับผลผลิตข้าวอินทรีย์ของโครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์และข้าว GAP ของโครงการส่งเสริมระบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่ นาแปลงใหญ่ เพื่อให้เกษตรกรสามารถขายข้าว ซึ่งอยู่ระหว่างการปรับเปลี่ยนเป็นอินทรีย์ ข้าวที่ได้รับการรับรองมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์ และข้าว GAP ได้ในราคาที่สูงขึ้น สอดคล้องกับคุณภาพ ซึ่งควรสูงกว่าข้าวทั่วไป โดยมีเป้าหมายให้ปีการผลิต 2560 ถึง 2564 เกษตรกรสามารถขายข้าวเปลือกของโครงการการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ได้ไม่น้อยกว่า 594,000 ตัน และข้าวเปลือก GAP ของโครงการนาแปลงใหญ่ไม่น้อยกว่า 10.30 ล้านตัน ปัจจุบันจังหวัดอุบลราชธานีมีข้าวที่เป็น GAP จำนวน 101 แปลง พื้นที่จำนวน 74,440 ไร่ จากโครงการดังกล่าว ชุมชนบ้านสำราญ ตำบลหัวเรือ จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหอมมะลิคุณภาพปลอดภัย และได้รับมาตรฐานตามระบบ GAP โดยมีนายทองดีสายแวว เป็นประธาน สมาชิกทั้งหมด 39 ราย พื้นที่รวมจำนวน 423 ไร่ ปรับเปลี่ยนการผลิตข้าวแบบทั่วไปเป็นระบบ GAP ในปี 2562 2 การผลิตข้าว GAP ครบวงจร นอกจากจะทำให้เกษตรกรผู้บริโภคมีสุขภาพดีขึ้นแล้ว ยังสามารถลดการนำเข้าสารเคมีทางการเกษตร และผลกระทบจากสารเคมีตกค้างในสิ่งแวดล้อม และการทำลายระบบนิเวศได้ อีกทั้งยังทำให้เกษตรกรในโครงการการส่งเสริมการผลิตข้าว GAP รายได้เพิ่มขึ้น นายทองดีสายแวว หลังจากเพาะปลูกข้าวเสร็จ เกษตรกรจะปลูกพืชบำรุงดิน เช่น ปอเทือง ถั่วพ้า ณ ปัจจุบันการปลูกข้าวหอมมะลิ GAP ผลผลิตเฉลี่ย 350 ถึง 400 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งสูงกว่าการปลูกข้าวแบบทั่วไป ราคาที่เกษตรกรขายได้ดีกว่า ส่งผลให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยระบบข้าว GAP ได้ผลตอบแทนและกำไรมากกว่าเดิม ดังนั้นเพื่อเป็นแนวทางที่จะนำไปพัฒนาการผลิตข้าวระบบทั่วไป สู่การผลิตข้าวระบบ GAP ที่มีความปลอดภัยและมีคุณภาพ ส่งผลการเชื่อมโยงไปสู่ระบบตลาด และการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าข้าว ที่จะเป็นแนวทางสำคัญที่ทำให้ชาวนาพึ่งตนเองได้อย่างต่อเนื่อง ถึงระดับชุมชนในภาพรวมต่อไป นอกจากนี้ภายในปีการผลิต 2564 ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางการผลิตข้าวคุณภาพของอาเซียน ผลิตข้าว GAP เข้าสู่ตลาดไม่ต่ำกว่า 10.30 ล้านตันข้าวเปลือกค่ะ